ดีใจค่ะที่พ่อแม่พี่น้องชาวลำปางแล้วก็คนที่มามาได้มามาพบเจอกันเนี่ยก็เข้ามาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นก็ทุกคนเวลามาถ่ายรูปตอนนี้ก็จะขอทำรูปปากจูหมดเลยค่ะ
อืมถือว่าเป็นไวรัลเลยนะครับนะ
แต่ว่าอยู่อยู่ลำปางไม่โดนผลักนะคะทำปากจูได้ไม่มีใครผลักคุณพูดถึงประวัติของใครหรือว่าคุณด้อยค่าชาติกำเนิดของใครอ่ะคุณต้องคิดด้วยว่าคือมันไม่ได้มีแค่ดิฉันไงที่ที่ที่ต้องแบบว่ามีวัยเด็กที่ต้องแบบว่าพบเจอกับปัญหาสังคมอยู่ท่ามกลางปัญหาสังคมอ่ะมันก็ยังมีเด็กๆอีกมากนะคะที่ปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่เราอยากจะเลือกส่งต่อสังคมแบบเนี้ยต่อไปให้คนรุ่นถัดไปหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนอมของสังคมหรือว่าค่านิยมแบบผิดๆที่จะไปวัดคุณค่าคนจากชาติกำเนิดสักที
อืม
ที่ได้เจอขอบขอบคุณมากค่ะ
ไม่ฟังถ่ายให้ได้นะคะ
แชะสามสองหนึ่งแชะสามสองหนึ่งแชะอ่ะเป็นวิดีโอนะครับ
ทำปากจูเลยค่ะโดนผลักทำปากจูแล้วจะโดน ขอบคุณค่ะ ดีใจค่ะที่พ่อแม่พี่น้องชาวลำปางแล้วก็คนที่มามาได้มามาพบเจอกันเนี่ยก็เข้ามาให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นก็ทุกคนก็จะบอกว่า <laughs> ขอทำรูปปากจูหน่อยได้ไหม
อืมทำยังไงฮะทำให้ให้ดูอีกรอบสิ
ก็ ทำทำด้วยกัน
ทำด้วยกัน ตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสเลยใช่ไหมฮะ
ก็ทุกคนเวลามาถ่ายรูปตอนนี้ก็จะขอทำรูปปากจูหมดเลยค่ะ
อืมถือว่าเป็นไวรัลเลยนะครับนะ
แต่ว่าอยู่อยู่ลำปางไม่โดนผลักนะคะทำปากจูได้ไม่มีใครผลัก
อืม อ๋อ
ใช่ไอเนี่ยกับพรรคประชาชนนะคะเราก็ไม่ได้เราไม่ได้รู้สึกว่าอาชีพ worker sex worker เนี่ยเป็นอาชีพที่ต้องถูกถูกเหยียดหยามหรือต้องถูกด้อยค่าคือเราก็มีมีมีกฎหมายที่เราอยากที่จะทำเรื่องนี้เนาะแต่ว่าไอคิดว่าประเด็นที่ประเด็นที่เราต้องคุยกันก็คือว่าคุณบิดเบือนข้อมูลแล้วก็กล่าวหาบุพการีคนอื่นแบบแบบใส่ร้ายป้ายสีอะซึ่งไอก็คิดว่า เอ่อสถาบันนิด้าหรือว่าคนที่เป็นศิษย์เก่าเนี่ยควรที่จะเอาเอาเอาสถาบันนิด้าก่อนเนาะคือคนที่จะต้องออกมาตอบคำถามว่าบุคลากรที่มีทัศนคติลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ของคนอื่นแล้วก็ใช้ข้อมูลที่เป็นข่าวเท็จเป็นข้อมูลปลอมมาโจมตีคนอื่นเนี่ยคุณ คุณคุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับบุคลากรที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะแล้วก็ดิฉันก็อยากเรียกร้องศิษย์เก่านิด้าเองคือเข้าใจว่าโอเคคนบุคคลท่านนี้เนี่ยน่าจะมีแบ็คดีนะคะถึงไม่เคยมีใครทำอะไรได้เลยแต่ว่าดิฉันก็อยากจะเรียกร้องศิษย์เก่านิด้าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันด้วย ท่านควรจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะว่าเอ่อท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับบุคลากรในสถาบันที่ที่ที่มีความคิดเห็นแบบนี้ ดิฉันก็สุดท้ายดิฉันก็อยากจะฝากถึงคนที่เอ่ออาจจะมีแบบบริบทชีวิตคล้ายๆดิฉันเนาะที่อาจจะไม่ได้โอเคเกิดมาในครอบครัวที่อบอุ่นเพียบพร้อมแล้วก็อยู่ในชุมชนที่มันมีปัญหาสังคมเต็มไปหมดตั้งแต่ท้องก่อนแต่งยาเสพติดเด็กต้องหลุดออกจากระบบการศึกษาแล้วก็ปัญหามากมายอีกร้อยแปดคือ มันไม่ง่ายนะคะที่ที่แต่ละคนจะเติบโตมาแล้วก็แล้วก็รอดรอดคุกรอดตารางหรือว่ารอดสิ่งที่มันล่อใจมาได้อะดังนั้นดิฉันคิดว่าคือเด็กๆที่ที่ต้องเติบโตในสถานที่แบบนี้คือมันเขาไม่ได้ผิดอะไรอะจริงๆสังคมเราเองดีกว่าเราเราทั้งสังคมเองดีกว่าที่ควรจะต้องถามว่าเฮ้ยเราปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นมาเป็นตลอดสิบปียี่สิบปีแล้วเราก็ไม่เคยคิดจะเข้าไปแก้ไขปัญหาในชุมชนในในชุมชนแออัดแบบนี้ได้ยังไงแล้วมันไม่ได้มีแค่ในในชุมชนแออัดในกรุงเทพมหานครนะคะดิฉันไปลงพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย เด็กๆในต่างจังหวัดก็มีบทบริบทที่แตกต่างกันออกไปอย่างเช่นพื้นที่ลำปางเขตสองตรงเนี้ยคือหนึ่งโรงเรียนมีครูอยู่หนึ่งคนครูต้องสอนเอ่อทุกชั้นปีทุกวิชา ในหนึ่งสัปดาห์ห้าวันเนี่ยก็คือต้องสอนไปชั้นละวันชั้นละวันเด็กๆได้เรียนแค่คนละหนึ่งวันเท่านั้นนะคะดิฉันก็ถามกลับไปว่าคือ คือคนเด็กๆที่เกิดในพื้นที่ห่างไกลเด็กๆที่เกิดในครอบครัวที่ไม่พร้อมเด็กๆที่เกิดใน เอ่อบริบทของสังคมที่มันจำกัดหรือเกิดท่ามกลางปัญหาสังคมคือผิดอะไรอะนะคะดังนั้นอ่ะมันคือเวลาคุณคุณคุณพูดถึงแบบว่าคุณพูดถึงประวัติของใครหรือว่าคุณด้อยค่าชาติกำเนิดของใครอ่ะคุณต้องคิดด้วยว่าคือมันไม่ได้มีแค่ดิฉันไงที่ที่ที่ต้องแบบว่ามีวัยเด็กที่ต้องแบบว่าพบเจอกับปัญหาสังคมอยู่ท่ามกลางปัญหาสังคมอ่ะมันก็ยังมีเด็กๆอีกมากนะคะที่ปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังต้องเจอเรื่องแบบนี้อยู่แล้วเราอ่ะ คือ เราอยากจะเลือกส่งต่อสังคมแบบเนี้ยต่อไปให้คนรุ่นถัดไปหรือเปล่าหรือว่าเราควรที่จะมาแก้ปัญหาเรื่องนอมของสังคมหรือว่าค่านิยมแบบผิดๆที่จะไปวัดคุณค่าคนจากชาติกำเนิดสักที